สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ ช่องตองพรพรหมครับ คลิปนี้มาคุยกันก่อนนอนสำหรับคนนอนดึก ทุกคนทุกท่านนะครับ แปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีเรื่องที่จะแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันแล้วก็คุยกัน ท่านผู้ชมเห็นด้วยก็คอมเมนต์มา ไม่เห็นด้วยก็คอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนกันนะครับ ในประเด็นที่เราพูด เพราะว่าอันนี้เป็นการคุยกัน แน่นอนครับ วันนี้ก็ได้ประจักษ์แจ้งแล้วว่าเยียวยาเป็นปลอมหรือเป็นจริงนะครับ จะไม่พูดมากนะ เพราะว่าเราได้อธิบายไปหลายคลิปแล้วว่ามันปลอมมานาน ส่วนมันจะเป็นจริงได้หรือไม่ มันก็ต้องขึ้นอยู่กับรัฐบาลในอนาคต ว่าเขาจะเยียวยาอย่างไงเมื่อไหร่ โดยเฉพาะตอนนี้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า วันนี้ผู้ป่วยรายใหม่ทะลุขึ้นถึง เจ็ดพัน กว่าราย เจ็ดพันห้าสิบแปด รายตายเพิ่ม เจ็ดสิบห้า ผู้ป่วยรายใหม่ยอดสูงขึ้นสูงขึ้นทุกวัน แล้วก็ผู้เสียชีวิตตายทุกวันอย่างนี้ สถานการณ์ลำบากครับ จะเข้าขั้น ถ้าผู้ป่วยรายใหม่เนี่ยต่อวันเนี่ยแตะหมื่นหรือว่าเกินหมื่นเมื่อไหร่ อันตรายครับ ท่านผู้ชมทางบ้านก็ต้องควบคุมตัวเองให้ดี ควบคุมการป้องกันโรคให้ตัวเองให้ดี โดยการสวมหน้ากากอนามัยล้างมือ อยู่ห่างเข้าไว้ แล้วก็ใช้ช้อนตัวเอง ใช้ช้อนใช้ภาชนะตัวเองหนักเข้าถึงขนาดนั้นนะครับ เอาละครับ ก็ทำให้ดีที่สุดเพื่อป้องกันตัวเอง ในขณะที่เราป้องกันตัวเองเศรษฐกิจก็พังครับ คนที่ป้องกันตัวเองดีมากจะไม่ได้ไปทำงานที่ไหนนะครับ เห็นไหมครับ ในขณะที่หกจังหวัด กรุงเทพและจังหวัดปริมณฑลห้าจังหวัดรอบกรุงเทพก็ปิดหนึ่งเดือนตอนนี้ปิดแคมป์งานทำงานแล้วก็มีมาตรการโน่นนี่นั่น และขณะนี้กระทรวงสาธารณสุขก็ชงมาตรการที่จะล็อกดาวน์หกจังหวัดนี้ พรุ่งนี้เก้ากรกฎาคม นายกรัฐมนตรีจะเป็นประธานประชุม ศูนย์สบคหรือว่าศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะครับ ค่อยติดตามข่าวกันต่อกัน ต่อไปกันว่าจะเป็นยังไงต่อไป เราก็ต้องป้องกันตัวเอง อย่ากาดตกเด็ดขาดนะครับ วันนี้แปดกรกฎาคมนะครับ เลยหกทุ่มวันนี้ไปนะ ก็จะเป็นวันที่เก้ากรกฎาคมนะครับ ก็จะมีการโอนเงินเข้าบัญชีผู้สูงอายุผู้พิการเงินอุดหนุนเลี้ยงดูเด็กแรกเกิด ใครได้ไวได้ช้าก็แล้วแต่ระบบหรือธนาคารของแต่ละแห่งนะครับ แต่ว่าว่าพรุ่งนี้เป็นวันที่เก้ากรกฎาคมเป็นวันจ่ายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเบี้ยความพิการเงินอุดหนุนเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดนะครับ โดยเฉพาะเงินอุดหนุนเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดนี่มีลุ้นโอนตั้งแต่ตีหนึ่งเศษเศษตีสองไปนะครับ ส่วนเงินผู้สูงอายุผู้พิการเราไม่ทราบว่ามันจะเข้าบัญชีเท่าไหร่ เวลาเท่าไหร่ แต่พรุ่งนี้ช่วงกลางวันไปเบิกไปถอนได้แน่นอน ส่วนเงินอุดหนุนเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดใครที่มีแอปสามารถดูทางแอปได้เลยนะ มีแอปธนาคารเงินจะเข้าตั้งแต่ตีหนึ่งเศษตีสองตีสามว่ากันไปนะตามระบบธนาคาร แต่อย่าไปเช็คทางเว็บไซต์นะครับ เขาจะมีเว็บไซต์เช็คเงินเข้าเด็กอะไรต่างๆนั่น ก็มีคนเขาบอกว่าคนที่ดูแลแอดมิน เพจของ เงินอุดหนุนเลี้ยงดูเด็กแรกเกิด ซึ่งเขาตั้งเพจขึ้นมาเพื่อเพื่อสำหรับติดตามข่าวสารตัวนี้แอดมินเขาบอกว่าถ้าหากว่าเงินโอนเข้าบัญชีธนาคารแล้วให้ดูที่แอปธนาคาร หรือเอาพรุ่งนี้เอาสมุดบัญชีไปปรับ ส่วนการไปเช็คเว็บไซต์นั้นมันจะไม่ขึ้นมันจะขึ้นหลังจากโอนเงินสำเร็จไปแล้วสามวันห้าวันก็ว่ากันไปนะอ้าววันที่เก้ากรกฎาคมคือวันพรุ่งนี้เงินเข้าสามกลุ่มผู้สูงอายุผู้พิการเงินเดือนดูเด็กแรกเกิด ไปกดไปถอนมาใช้ได้นะครับ วันนี้ จะพูดเรื่อง สบคกับสบส ให้ท่านผู้ชมผู้ฟังทางบ้านได้รับทราบ นะครับว่าก่อนที่จะมีการเยียวยากันเนี่ยมันมีตัวเลขพวกนี้มันมีตัวหนังสือพวกนี้ ตัวย่อชื่อหน่วยงาน พวกนี้หรือกรรมการพวกนี้นี่เป็น เป็น เป็นจุดทำงานที่จะเริ่มมีการเยียวยา นะครับที่จะเริ่มมีการเยียวยา อย่างเช่นการประชุมสบคนี่ นะสบคนี่จะประชุมไวที่สุดก็คือวันพรุ่งนี้เก้ากรกฎาคม มีนายกรัฐมนตรีเป็นประธานสบคนี่ย่อๆย่อๆนะครับย่อมาจากศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด สิบเก้า คำว่าบริหารสถานการณ์โควิด สิบเก้า ก็คือเขาจะบริหารจัดการ ไปในด้านไหนจะทำยังไง จะให้การระบาดของโรคโควิด สิบเก้า นี่อยู่ คำว่าอยู่นี่คือ มันไม่มีผู้ป่วยรายใหม่เพิ่มขึ้น ถ้าไม่มีผู้ป่วยรายใหม่เพิ่มขึ้นก็แสดงว่าการควบคุมการแพร่ระบาดการป้องกันโรคนี่ได้ผลดี นะ ทีนี้การประชุมสบคหรือศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด สิบเก้า นี่เมื่อประชุมเสร็จ สิ่งที่ได้ สิ่งที่จะได้หลังจากการประชุมก็คือ จะนำมาซึ่งมาตรการต่างๆที่จะควบคุมโรค เพื่อที่จะเอาโรคโควิดให้อยู่ คำว่าเอาอยู่ผู้ป่วยรายใหม่ลดลง นะ ตรวจพบรายใหม่แต่ละวันน้อยลงน้อยลงนี่ก็แสดงว่าเอาอยู่ แต่ถ้าแต่ถ้าแต่ละวันผู้ป่วยรายใหม่เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นทุกวันนี่ อันนั้นเอาไม่อยู่นะเมื่อเอาไม่อยู่มันก็ต้องมีมาตรการเข้มขึ้นเข้มขึ้นตามลำดับ เมื่อเข้มขึ้นเข้มขึ้นนี่ก็จะต้องสบคก็จะต้องประชุมแล้วก็ออกมาตรการต่างๆเข้มขึ้นเข้มขึ้นตามลำดับเพื่อที่จะเอาโรคให้อยู่ นะเพราะฉะนั้นการประชุมสบคนี่จะนำมาซึ่งมาตรการในการควบคุมโรค นะครับ ทีนี้ถ้าสถานการณ์โควิด สิบเก้า มันรุนแรงมันแพร่กระจายไม่หยุดแล้วก็ มันระบาดหนักกว่าเดิมเลยเมื่อมีมาตรการควบคุมโรคที่ เข้มงวดขึ้นมีการล็อกมีการปิดโน่นนี่นั่นแน่นอนจะต้องส่งผลกระทบต่อระบบเศรษฐกิจสิ่งที่จะตามมาก็คือการเยียวยา และการฟื้นฟูเศรษฐกิจในอนาคต นะครับ เพราะนั้นจะมี ตัวอักษรมาเพิ่มขึ้นอีกตัวอักษรหนึ่งก็คือสบส สบสกับสบคนี่คนละอัน สบคนี่ก็คือมีหน้าที่บริหารสถานการณ์เศรษฐกิจ อ่าสบคนี่มีหน้าสบคนี่มีหน้าที่บริหารสถานการณ์โควิดให้คลี่คลายลง แต่สบสนี่มีหน้าที่ ดูแลเรื่องเศรษฐกิจมันจะเป็นยังไงหลังจากที่มีมาตรการโน่นนี่นั่นควบคุมโรคโควิด สิบเก้า แล้วนี่ มันส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจเป็นยังไงผู้คนเป็นยังไงจะกินจะอยู่ไหวไหมเศรษฐกิจเข้าไหวไหมสบสนี่จะจะนำมาซึ่งมาตรการที่จะเกิดขึ้นเช่นเยียวยาเช่นมาตรการฟื้นฟูเศรษฐกิจเพื่อให้เศรษฐกิจอยู่ไปได้ แน่นอนครับมันเป็นของคู่กันถ้ามีมาตรการที่จะควบคุมโรคให้เข้มข้นมันจะส่งผลต่อระบบเศรษฐกิจทันที นะ เพราะฉะนั้น ถ้าหากว่ามีการประชุมสบส สบสก็คือศูนย์บริหารสถานการณ์เศรษฐกิจช่วงโควิด สิบเก้า ระบาด ตามที่ความตามที่เราเข้าใจนะครับถ้าหากว่ามีการประชุมคณะกรรมการสบส ต่อไปก็จะเห็นลางๆว่าจะมีการเยียวยาจะมีมาตรการฟื้นฟูเศรษฐกิจโน่นนี่นั่นออกมานะครับแต่ตอนนี้มาตรการฟื้นฟูเศรษฐกิจเขามีอยู่แล้วแล้วก็ กระตุ้นเศรษฐกิจเขาก็ทำกันอยู่ตอนนี้ก็มีเพิ่มกำลังซื้อบัตรคนจนนะครับเพิ่มกำลังซื้ออะไรนะ บัตรประชาชนกลุ่มสมาร์ทโฟนได้สิทธิ์เราชนะนั่นแล้วก็มีคนละครึ่ง มี ยิ่งใช้ยิ่งได้ตอนนี้เขา เขาเรียกว่าเป็นการมาตรการ ด้านเศรษฐกิจอยู่ คงยังไม่มีอะไรออกมาอีก นอกจากนั้นเขาก็ยังมีมาตรการด้านการเงินต่างๆพักหนี้อะไร มาตรการช่วยเหลือทางการเงินแก่ ผู้ประกอบการอะไรก็มีมาตรการออกมาหลายๆอย่างประกอบกันตอนนี้เขาก็ทำอยู่นะครับรัฐบาลก็ทำอยู่ ก็เหลือแต่เยียวยาและลอกใหม่นี่ซึ่ง ตาม สังคมโซเชียลเขาจะเรียกเยียวยา รอบสี่บ้างเยียวยาอะไรบ้างก็สุดแท้แท้แต่เขาจะเรียกไปแต่นั้นซึ่งรัฐบาลยังไม่ออกมาตรการมานะครับ ก่อนรัฐบาลจะออกมาตรการมาเนี่ยมันจะต้อง เขาจะต้องมีการประชุมสบสก่อน สบสเนี่ยมีนายกรัฐมนตรีเป็นประธานนะครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นประธาน ประกอบด้วยหน่วยงานต่างๆกระทรวงการคลังและ ผู้เกี่ยวข้องด้านเศรษฐกิจทั้งหมด ประชุมกัน สภาพัฒน์อะไรต้องอยู่ในนี่แหละ นะกระทรวงการคลังแล้วก็ กระทรวงอื่น กรรมการไม่รู้มีใครบ้างเราเราเราต้องไปศึกษาใครเป็นกรรมการสบสบ้าง ถ้าเขาประชุมสบสเมื่อไหร่นี่ จะเกิดมาตรการไม่มาตรการใดก็มาตรการหนึ่งในการเยียวยา นะครับเพราะฉะนั้น ตอนนี้สบสยังไม่ประชุมนะครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ จะมีการประชุมสบคก่อนในวันพรุ่งนี้ก็คือเก้ากรกฎาคมหกสี่สบคประชุมเสร็จจะนำมาซึ่งมาตรการในควบคุมโรคต่างๆแต่ถ้าในอนาคต หลังประชุมสบคแล้วหากรัฐบาลคิดได้คิดดีว่าเอ๊สมควรจะเยียวยายังไงเขาจะเรียกประชุมสบส สบสก็คือศูนย์บริหารสถานการณ์เศรษฐกิจ นั่นแหละครับสำหรับท่านผู้ชมที่สนใจเรื่องการเยียวยาว่าเขาจะมีการเยียวยาหรือยัง จุดเริ่มต้นแห่งการเยียวยาจะเกิดจากการประชุมสบสก่อน เมื่อประชุมสบสเสร็จแล้ว เขาก็จะมอบหมายให้หน่วยการที่เกี่ยวข้องไปทำเรื่องไปทำเรื่องเยียวยาไปคิดมา เสร็จแล้วก็มา มาประชุมกันอีกเพื่อหาความเห็นชอบเสร็จแล้วก็เสนอเรื่องที่จะเยียวยาให้คณะกรรมการกลั่นกรองโครงการการใช้เงินกู้พิจารณาต่อไป เสร็จแล้วพิจารณาเสร็จแล้วก็นำเรื่องเสนอที่ประชุมครม.นี่แหละครับถ้ามีมาตรการแบบนี้มีการประชุม เป็นระยะระยะออกมาแบบนี้มาตรการเยียวยาจึงจะเกิดขึ้นนะครับตอนนี้ตามที่มีข่าวแชร์กันบนโลกโซเชียลออนไลน์บอกจะมีการเยียวยา ห้าพัน อย่างนั้นอย่างนี้ได้วันที่เท่านั้นเท่านี้อันนั้นเป็นการเสนอ ทางออนไลน์แบบไม่มีหลักเกณฑ์ไม่มีเหตุไม่มีผล นะครับถ้าจะมีการเยียวยาจริงๆมันจะต้องเริ่มจากสบสก่อน คือคณะกรรมการบริหารศูนย์บริหารสถานการณ์เศรษฐกิจช่วงโควิด สิบเก้า ระบาดเนี่ยมีนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นประธานเนี่ยถ้าเขาประชุมสบสเมื่อไหร่เริ่มเห็นลางๆว่าจะมีการเยียวยา แต่ตราบใดที่ยังไม่มีการประชุมสบส ไม่เห็นครับไม่เห็นไม่เห็นลางๆนะ ไม่ใช่ว่าประชุมสบสแล้วจะอนุจะเยียวยาเลยนะต้องไปคิดมาตรการโน่นนี่นั่นออกมาเยอะก่อน เสร็จแล้ว มาตรการที่คิดออกมาก็ต้องเอามา คุยกันอีกรอบหนึ่งเพื่อเห็นเพื่อเห็นชอบก่อนเสร็จแล้วเอาไปให้คณะกรรมการกลั่นกรองโครงการการใช้เงินกู้พิจารณาอีกครั้งเพื่อความเหมาะสม เสร็จแล้วพอพิจารณาเสร็จสรรพเพื่อความเหมาะสมเห็นแล้วจึงเสนอครม.พอครม.อนุมัติจึงจะเกิดเยียวยาเห็นไหมครับมันจะมีขั้นมีตอนแบบนี้ นะครับ แต่ถ้าในเวทวงโซเชียล เสนอ ออนไลน์โพสต์แชร์กันเลยว่าวันที่เท่านั้นจะแจกเยียวยาวันที่เท่านั้นจะจ่ายเยียวยาเนี่ยยังไงมันก็เป็นไปไม่ได้เพราะมันไม่ได้เริ่มมาจากสบสท่านผู้ชมผู้ฟังที่ฟังช่องตองพรพรหมคุยก่อนนอนคืนวันนี้ก็คงจะได้รับรู้รับทราบถึงแนวทาง แล้วนะครับว่ามันจะเกิดการเยียวยาได้ยังไง นะครับเพราะฉะนั้นก็อย่าไปเชื่อข่าวลือข่าวปลอมเพราะอะไรครับ เพราะมันไม่มีหลักเกณฑ์ในการเสนอข่าวพวกนั้น อยู่ๆมันก็บอกว่าจ่ายเลยจ่ายวันที่เท่านั้นเท่านี้เลยเห็นไหมครับแล้วจ่ายไหมครับ แต่ของเราถ้าเราจะติดตามข่าวมาให้ท่านผู้ชมรับฟังทางบ้านเนี่ยเราจะต้องติดตามสบสก่อนเขาจะประชุมกันเมื่อไหร่ เขาจะออกมาตรการเมื่อไหร่ นะเสร็จแล้วฟังว่าเรื่องต่างๆมีไหมชงไปถึงคณะกรรมการกลั่นกรองโครงการการใช้เงินกู้หรือยังคณะกรรมการกลั่นกรองโครงการการใช้เงินกู้พิจารณาเห็นชอบแล้วหรือยัง เสร็จแล้วเขาก็จะออกข่าวนักข่าวที่กรุงเทพเว็บไซต์ข่าวดังๆสื่อกระแสหลักเขาออกมาเป็นระยะระยะเขาไม่ได้ออกทุกวันนะเขาออกตอนมันมีเขาลางซะก่อน อ่าเช่นคณะกรรมการกลั่นกรองการใช้เงินกู้เนี่ยได้พิจารณาแล้วถ้าเขารู้ข่าวเขาก็ลงข่าวว่าพิจารณาแล้ว คาดว่าที่จะคาดว่าจะเสนอครม.วันไหนเขาก็คาดได้ เขาก็ลงข่าวมันใกล้เคียงความจริงครับข่าวพวกนั้น เสร็จแล้ววันประชุมครม.มาปั๊บเขาเสนอเข้าที่ประชุมครม.ก็รอฟังข่าวเลย จะได้เยียวยาวันไหนอะไรยังไงมันจะเป็นอย่างนี้รูปแบบการการเยียวยาแต่ถ้าเราไปดูโซเชียลแบบไม่ใช้วิจารณญาณในการรับชม ไปดูเลยว่าวันที่เท่านั้นเขาจะเยียวยาแล้วพอถึงวันมันไม่ได้เยียวยา ก็แน่นอนครับมันไม่เป็นไปตามหลักเกณฑ์ตามที่เราพูดมานี้มันจะเยียวยาได้ยังไง เพราะฉะนั้นก็แจ้งให้กับท่านผู้ชมได้รับรู้รับทราบนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่ชมช่องตองพรพรหมอยู่แล้ว ถ้าท่านกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้อยู่แล้ว ใจเย็นๆครับถ้ามีเรื่องเยียวยาเมื่อไหร่เราจะนำมาเสนอทันทีถ้ารัฐบาลขยับเราติดตามข่าวตลอดจะนำมาเล่าให้ฟังแบบกระชั้นชิด และได้อรรถรสและได้เรื่องจริงด้วยนะ ในขณะเดียวกันใครที่ยังไม่เคยกดติดตามถ้าบังเอิญมาเห็นคลิปนี้ แต่อยากจะติดตามข่าวสารจากช่องเราที่เป็นข่าวสารที่แม่นยำและถูกตรง ท่านกดติดตามไว้เลยครับกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนและกดเลือกทั้งหมดเมื่อกดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วกดเลือกทั้งหมดพอเราขึ้นคลิปใหม่ทีไรท่านเห็นทุกทีรับรองว่าท่านจะได้ข่าวสารที่ถูกตรงและเป็นจริงและมีหลักเกณฑ์และมีการมีช่องทางในการติดตามแหล่งข่าวที่แม่นยำและถูกตรงไม่มั่วครับ เอาละครับค่ำคืนวันนี้ก็คุยกันก่อนนอนพอเป็น ได้รู้แนวทางโน่นนี่นั่นนะครับหากว่าข้อคุยวันนี้ใครไม่เห็นด้วยก็ คอมเมนต์มาคุยกันใครเห็นด้วย ก็คอมเมนต์มาคุยกันแลกเปลี่ยนกันครับเราเป็นกำลังใจให้กันและกันเราก็อยากให้พี่น้องประชาชนได้อยากได้การเยียวยา ฟื้นฟูเศรษฐกิจอะไรเหมือนกันเพราะเรารู้ว่าทุกคนทุกท่านลำบากช่วงนี้นะครับ เราเองก็ลำบากนะครับเราก็ไม่ใช่คนร่ำรวยมาจากไหนแต่ว่าก็ ทำหน้าที่สื่อ นะครับ แต่สื่อแบบเราไม่ด่า ถ้ามันไม่จำเป็นจะไม่ด่าใครนะครับ โดยเฉพาะมีคนด่ารัฐบาล แล้วมีคนดูคลิปเยอะก็บางคนก็ชอบด่าก็ด่ากันไป แต่เราไม่ด่าครับเราจะเอาเฉพาะเรื่องที่ประชาชนได้ประโยชน์มาเล่า ถ้าเรื่องประชาชนไม่ได้ประโยชน์ไม่ต้องเอามาเล่า ก็เป็นลักษณะของ ตองพรพรหมครับ แล้วพบกันในวันต่อๆไปนะครับและคลิปต่อๆไปค่ำคืนวันนี้ขอให้ทุกคนทุกท่านนอนหลับฝันดีมีความสุข และเราจะผ่านพ้นสถานการณ์วิกฤตโควิด สิบเก้า ไปด้วยกันครับ สวัสดีครับ